เพื่อนตอนนี้อาทิตย์เองวันนี้อาทิตย์อยู่กับเกมรถนะเป็นคนขอเพราะว่าเขาชื่อว่านุก ทุก นุกทุก มันชื่อมันอ่านยากจริงๆนะ NookMytattook นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยเพราะมันยากมาก คนนี้ก็เป็นผู้โชคดีนะเพราะว่าผมพ่อพ่อผมเติมเรียบร้อย ตังพ่อนะครับไม่ใช่ตังผม <laughs> นี่คือคันใหม่ของผมเองนี่ ไอ เขาบอกว่าขอ รถคันนี้นะครับ เขาขอว่ารถสปอร์ตตอนแรกผมก็คิดว่า เขาบอก sport car นะมันก็มีรถสปอร์ตที่มันเป็นสองอันน่ะคือมันจะมีรถสปอร์ตที่มันเป็นคันยาวๆแล้วก็คันเนี้ย แต่ผมก็ไม่รู้ ก็ตามพ่อนะ ผิดก็อัดไว้ครับ ตอนนี้ก็โอ้โหเป็นคนขอมาประมาณหมื่นแปดล้านอัน ทำไม่ไหวยอกยอกยอก ผมเพิ่งโต ผมเพิ่งเติมตอนเย็นนี้เอง ตอนที่กำลังกินข้าว ตอนนั้นมันเติมไม่ได้มันขึ้นอะไรไม่รู้ผมก็เฮ้อหมดหวังแล้วผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ต้องดับเครื่องเปิดใหม่แล้วมันก็ได้จริงด้วย <laughs> ผมก็เลยได้ skin skin นี้มันไม่มีอยู่แล้วมันเป็นคนเติมนะถึงจะมี อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเดือนนี้หมดพ่อผมยังไม่เติมให้เพราะว่าต้องพูดติดตามถึงหนึ่งร้อย you know ไปชวนเพื่อนมากดติดตามผมด้วยนะครับ <laughs> จะไม่มีโฆษณาขั้นใดๆทั้งสิ้นนะเพราะพ่อผมบอกว่า เติมแล้วไม่มีโฆษณา เงี้ยเงี้ย แต่ วี ไอ พี ผมรู้สึกว่า มันแปลกๆมันมันได้เงินเยอะจริงนะแต่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆมันเหมือนของในเกมมันแพงขึ้น คือเมื่อกี้ใช่ไหมผมมีเงินประมาณแสนแสนแสนแปดพันใช่ไหมอัพไอ้รถคันนี้หมดเลย <laughs> เพิ่งอัพได้ประมาณ สองถึงสาม อันผมก็คิดว่าอัดพรุ่งนี้ไง ผมก็เลยยังไม่ได้อัดแต่ว่า อัดวันนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นรถที่ตัวเองชอบเลย เพราะว่า คุณผู้ชมขอมาเยอะมาก ก็ต้องทำให้ก่อน แต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วผมก็จะ เอารถที่ตัวเองชอบ แล้วก็มีอยู่รถเดียวที่ทุกคนรู้จัก ก็คือจำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูหน้าเราปีตึ๊ด ตัดภาพไหม เออไม่ต้องตัดภาพหรอก เอางี้แหละ ตึงดึงดึงดึงขัดไม่ใช่แล้ว ผมมีโครงกระดูกด้วย ที่ทุกคนใฝ่หา เขาบอกว่าธันวา ธันวาจะ <coughs> ฮาโลวีนใช่ไหม ผมไปเล่นเกม Roblox อันนี้เกี่ยวกับ Roblox นิดหน่อย ก็คือธันวาก็คือ ธันวาก็คือวันอะไรนะ วัน วันอะไรนะ วันฮาโลวีน เออใช่ วันฮาโลวีนใช่ไหม นั่นแหละ ใน Roblox มันมีวันฮาโลวีนเยอะมากเลย map อะ ถึงว่าคนไทยสร้างก็ตามมันก็มีวันฮาโลวีน ผมไม่เข้าใจอะ มันยังไม่ถึงเลยนะ เกมรถก็เหมือนกัน เกมรถก็ทำ โคเพน นี่เห็นไหมขั้นสีทอง ตอนนั้นแพ้ยับเลยตอนนั้น ตอนนี้ไม่แพ้แล้ว อีกรอบนึง หยอกหยอก มันเติมไม่ได้แล้วนะอันเนี้ย เพราะเขาไม่ให้เติมซ้ำ VIP อ่ะ ว้าว พันหนึ่งตอบเข้าก่อน หนึ่งร้อยสามสิบต่อเดือนเลยนะครับ เช็คคำผม VIP รู้ไหมทำไมเขาถึงรู้ว่าผม VIP เห็นชุดนี้ไหม ชุดเนี้ยมันสื่อ เพราะมันเป็นหน้าปก VIP ไง นี่ชุดเขาก็เท่เหมือนกัน จี จี Gamer นะครับ โปรโมทหน่อย <laughs> เขาอ๋อ พ่อไม่ว่าเหรอ อ๋อ ไม่ว่าเหรอครับ พ่อผมเติมใหม่ <laughs> เอ้าถึงด่านไหนแล้ว เออไม่คิดว่าอาจารย์ไหน สมองทื่ออีกแล้ว อ๋อเขาบอกด่านไหนก็ได้ อยู่ดีๆผมก็สมองทื่อขึ้นมาตืด <laughs> ไม่ใช่สมองทื่อ ผมจะไปเอากล่อง นี่นี่นี่ฟรี ชิงชิง จำไว้นะครับว่าพ่อผม ซื้อให้ เดี๋ยวทำไมมันเพลงหกสิบสามเพชรดูนะ กับเก้า เก้าพันแต่ผมมีสามพัน เกมรถโคตรหลอกแดกตังเลย ไม่ใช่แหละ สี่พันมันกี่บาทเนี่ย ว้าสามสิบเจ็ดเพชรผมไม่จ่าย ดีๆผมก็บ้ารวย ใจเย็นครับว่าพ่อผมซื้อให้ เนี่ยคุณเคยนะเนาะ ผมไม่มีทองซื้อเองหรอกเพราะว่าซื้อไม่เป็น ถ้าเกิดเห็นผมเติมแล้วเปลี่ยนชุดบ่อยๆนี่ไม่ต้องถามแล้วครับพ่อเติม <laughs> เขาบอกว่าเขาบ่นด้วยนะว่า อะไรไม่โม้ พ่อข้อเขาบ่นว่าหมดไปแล้วสามวันค่างาน <laughs> ก็ทำตามสัญญาแล้วไม่ใช่เหรอ อะไร ไอเอ็มเงี้ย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  ช่วงนี้อัดรถผิดบ่อยมากเพราะว่า ไม่รู้จักรถอีก อืม ถ้าเกิดไม่รู้จักชื่อรถเหมือนผมก็พิมพ์เลขมาก็ได้นะ โอ้ย แต่ว่า จี จี Gamer ผมยังผมจะไม่อัดให้นะเพราะว่า เพราะเดี๋ยวมันก็จะไปซ้ำอีกนะ ก็ ก็อย่าเอาก็อย่าพยายามเอารถที่มันซ้ำกันนะครับเพราะผมอยากให้มันเปลี่ยนใหม่บ้างเพราะว่ามันมันแบบ คือมันรถเดิมแล้วมันต่อคลิปกันเลยก็คือรถรถที่หนึ่งก็รถเดียวกันรถรถที่สองก็รถเดียวกันนะครับ ก็ กลัวจะเบื่อกันก็ จี จี Gamer นะครับก็ขอใหม่ด้วยนะครับโทษที ก็คืออย่าพยายามซ้ำกันแต่ด่านซ้ำกันผมไม่ว่านะ เพราะด่านมันมีน้อย ด่านมันมีประมาณเออเออคำนวณแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวค่อยไปนับผมขี้เกียจ <laughs> คือด่านมันมีประมาณสิบกว่าด่านนี่แหละ ผมก็ มันก็ไม่ค่อยมีนะ แต่จะขอด่านอะไรก็ตามผมก็ได้หมดเพราะว่าตอนนี้ผมปลดล็อกได้ทุกด่านแล้ว ไปลูกพ่อนายต้องทำไม่ได้ น้ำมันน้ำมันของฉันอย่ามากินของฉันฉันไปแล้วเด้อบ๊ายบาย นี่คือทั้งชีวิตผมเพิ่งได้เติมแค่ครั้งเดียว ก็เป็นเรื่องที่คือผม แบบโคตรดีใจเลยจะบอกให้ รู้ไหมทำไมถึงดีใจไม่ได้ดีใจเพราะได้เติมนะดีใจเพราะมันไม่ใช่ตังค์ผม <laughs> หยอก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  พอคลิปนี้ลงครับโดนตืบ จิ้งจก เงี้ยเงี้ย เงี้ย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  พ่อผมที่ไม่เลือกเติมอย่างอื่นให้ เพราะว่าผมบอกพ่อว่าเงินเจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนห้าหมื่นมันทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ดูดูในแท็บผมดิมีเงินเกือบล้านหนึ่งอะไม่ได้เติมนะไม่ได้เติมอะไรเลยนะเก็บเก็บไว้เพราะว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเป็นเดือนอะ ไม่ได้เล่นประมาณหลาย เกือบปีนึงอะ ไอดีนั้นอะมันก็เลยมีเงินเก็บเยอะ เพราะมันก็มีกิจกรรมหลายอย่างไงพอเข้าไปแล้วตอนนั้นมันก็เป็นวันที่มันเป็นครบรอบวันอะไรไม่รู้ของเกมรถอะ ที่เขาให้ชุดผมมั้ง ไม่ใช่ ให้ชุดมั้งไม่ใช่ให้ตังกับเพชรนะ แล้วตอนนั้นผมก็กิจกรรมอะไรนะ ที่อยู่ดีๆเขาก็ให้ ตัง ล้านสองแล้วก็เพชรสองร้อยห้าสิบอะผมไม่ได้อ่านใช่ไหม ในแท็บนะแล้วผมก็ ไม่รู้ไงว่าจะเอาอะไรผมก็เลือกเพชรไปนะ เพราะผมก็ เพราะเพชรสำคัญหลายอย่างอยู่นะ เอ้ยลืมกด Open เอาเอาแวะนิดหน่อยครับ ดูดีเท่เปล่าสกินเอ้ยอย่างชอบ <coughs> แต่งตัวใหม่ดีกว่า ผมจะเป็นซอมบี้ เอ้า แล้วทำไมตัวผมมันเป็นอย่างนี้ ไอ้โครงกระดูก ไม่ได้ครับ เด็ดติดเหลือง ได้ครับ นี่ผมชอบชุดนี้มาก เป็นชุดเก่าผมที่กำเนิดมาไกลมากๆไกลโคตร โอเคต่อ จะเล่นเป็นตาสุดท้ายนะครับ เป็นคนกินเงี้ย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  บู ไม่ค่อยเจอคนโหดเลยวันเนี้ย สุดท้ายก็ตาย เอิ่ม ตอนเนี้ย คือเกมรถแชร์ผมจะมีอะไรจะบอก มันมีบั๊กอันหนึ่งอะ ที่หนึ่งในล้านผมก็ยังพูดได้ เพราะมันไม่ค่อยมีคนทำคลิปพวกนี้เลย คือผมเล่นไปเล่นมาใช่ไหม ไอหน้าจอมันเป็นสีชมพู ตอนแรกผมคิดนะมันเป็นที่โทรศัพท์ เป็นที่โทรศัพท์ อ๋อ โทรศัพท์พังแน่เลย พอสักพักหนึ่ง เอ้า เปลี่ยนเป็นสีแดง อะไรวะ ตอนแรกก็ เอ้า โทรศัพท์กูพังเลย โอเค เป็นเซนเซอร์นะครับ แอนแอนแอน เออ นั่นแหละ เอ้า สุดท้ายเป็นบั๊กเฉย เพราะผมก็ดูแล้วว่าโทรศัพท์ตอนแรกมันไม่มีรอยแตกนะ แต่ตอนนี้มันมีรอยแตกแล้ว เพราะ มันร่วงบ่อย เพราะมือผมมันเล็ก ยอยอมันมั่นคงนี่แหละ แล้วก็ทุบบ่อย เพราะหัวร้อนอีเกมรถนี่แหละ คือน้ำมันมันจะจุกปากกันแล้วไง เออ นั่นแหละ ก็หัวร้อนตรงนี้ บ่อย ประมาณ หนึ่งถึงสองครั้งนะ แต่ที่จริงมันเป็นมากกว่านี้อีก แต่ว่า กลัวโทรศัพท์พังเดี๋ยวของหายหมดอีกอื้อ Free Fire ไม่ต้องไปเติมนะครับ ผมบอกเลย ถ้าเกิดเติมก็ บ้านรวย บางคนอายุสามสิบแล้วนะยังเล่นเกมรถอยู่เลย ซูผมยังไม่รู้เลยว่าเขาอายุเท่าไหร่ แต่เขาน่าจะเป็นผู้หญิงนะ วิดวิวทุย ไม่ใช่แหละ ก็โชคดีนะ เลยนะ ถ้าเกิดผมขอแบบนี้ แล้วเขาบอกว่า อาทิตย์ Play โชคดีมากนะครับ เพราะผมเติมพอดีแบบนี้ผมก็ดีใจนะ ที่พ่อผม ไม่ให้ผมดูวิธีการทำเดี๋ยวเงินใน wallet พ่อผมมันหมดนะ เฮ้เฮ้ เพราะผมจะเอาไปเติมนู่นเติมนี่เติมนั่นอะไรเงี้ย แต่พ่อผมไม่สอนแต่ก็ดีแล้ว เพราะผมก็ไม่เป็นเหมือนกันตอนนี้ <laughs> แป๊กขาด ถ้าเกิดใครที่ดูเกมรถนะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นเฮ้ย ติดบั๊กเฉย เดี๋ยวผมก็จะทำเป็น ออบบี้แมปกระโดดประมาณ สามสิบนาทีแล้วก็ให้พ่อผมใส่เพลงไปนะ ให้ดูความเทโหดของผมว่ามันเป็นยังไง แต่เอาคลิปเก่าให้รอดก่อนคลิปเก่าผมก็จะตายอยู่แล้ว คลิป แต่ตอนนี้ยังไม่ตายนะครับ ยังมีชีวิตหายใจเดียว <coughs> ตืด ผมเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง เงิน เอาเอา ต้องดูลาดลาว เฮ้ย เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไอ้รถคันนี้มาไกลมาก เฮ้ยจะร้องไห้ ร้องไห้ได้จริงใจนี่นะเอาเอาแต้มไปหนึ่งพันห้าพันดาว กูอักกูแตกกูแตก ถ้าเกิดผมรอดผมจะ ถอดเสื้อแล้วก็ตะโกนนอกบ้าน <laughs> ตาย โอเคครับแคปชั่นนะครับ เอิมพ่อผมจะได้ถูกใจสิ่งนี้ เอิมกดมันตรงนี้นะครับแล้วก็ดูคลิปสักหน่อย ดูดีครับคนรวยทุยไม่ใช่แหละเงินพ่อ <laughs> อุ้ยสี่นาที ตอนนี้อ่านไปกี่นาทีแล้วนะ โอเคนะครับผมก็จะปรับคูณสี่เลยนะอ๋ออ๋อไอเกมแบบ ไอไปกอลีไอไปสกาไอไปคูลีไอ ไอรับ เพลงใหม่เพลงใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูช่องอาทิตย์ Play ก็คือเพลงนี้แหละ เงี้ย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  เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย I am เงี้ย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  เงี้ยเงี้ย นี่คือโปรนะครับดูดิโปรอาทิตย์ Play โอ้โหอย่างไวดูดิครับโคตรโคตรโกงอ่ะดูดิมันไวมากเลย โอ้โหโคตรไวเลยเห็นไหมมันโกงเนี่ยมันโกง เนี่ยไม่ได้ปรับคูณสี่นะหน้าเนี่ยเนี่ยเอ้า เอ้าทำไมคูณหนึ่งซะ อ๋อกดผิด เงี้ยเนี่ยโคตรเสียวเลยเงี้ย นี่นี่นี่ดูจุดนี้ วู้ นี่ครับ เป็นเรดิโอตึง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 ตักตักตัก แดงแดงจุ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 งแตงตั้งตั้งนี่คือช็อตที่เขาตายนะครับ ตอนที่เขาบอกว่าถ้าคือเขารอดเขาจะฉีกเสื้อ ระวังนะครับ ไอ้นี่มันบ้า ไอ้นี่มันบ้าอย่าไปคุยกับมัน ไม่ใช่แหละอึด
กี่นาทีแล้ว
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ที่ไปก่อนนะเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามช่องกันดีเฟนเลยครับโอเคบ๊ายบาย